สวัสดีครับ วันนี้ช่องพุทรากินเที่ยวอยู่ที่แม่น้ำวังนะครับ จังหวัดลำปาง วันนี้เราจะมาสืบสานประเพณีไทยนะครับ โดยการขนทรายเข้าวัดในวันสงกรานต์นะครับ ตอนนี้เรากำลังลงไปที่แม่น้ำวังนะครับ ประเพณีสงกรานต์ก็จะมีสืบสานวัฒนธรรมโดยการขนทรายเข้าวัด เราจะเดินเข้าไปตรงที่แม่น้ำตรงนี้เป็นแม่น้ำประจำหมู่บ้านนะครับ ของจังหวัดลำปาง เป็นแม่น้ำวังนะครับ ก็จะมีหาดทราย แล้วก็จะมีแม่น้ำให้เราสามารถตักทรายไปได้เลยนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ เราก็จะมีเจอพายุลมนะครับ ต้นไม้ใหญ่ล้มเลยนะครับ พายุฤดูร้อน ตอนนี้เรากำลังลงไปตักทรายกลางแม่น้ำวังนะครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ ผู้คนมาสนุกสนานในงานประเพณีสงกรานต์กันนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ที่เห็นนี่คือรถมาจอด ฉลองสงกรานต์กันนะครับ สนุกสนานวันสงกรานต์ ข้ามแม่น้ำวังกันเลย นี่นะครับ เราลงไปตักกลางแม่น้ำกันเลยนะครับ ลุยไปตักกลางแม่น้ำ ด้วยความมุ่งมั่นในการทำบุญเต็มที่ น้องพุทราเรือนยืนรออยู่ที่ริมตลิ่งนะครับ ด้วยความมุ่งมั่นและความหวังของเราในการตักทราย กลางแม่น้ำสุดท้าย กลับดีกว่าครับ เราตักริมแม่น้ำดีกว่า ซึ่งทรายเยอะกว่านะครับ ตักง่ายด้วยครับ ครับริมตลิ่งก็จะมีแต่ทรายนะครับ ด้วยความเชื่อที่ว่าเมื่อก่อนวัดจะมีทรายเยอะนะครับ เราไปวัดแล้วก็จะมีเศษทรายติดรองเท้าเข้ามานะครับ คนสมัยก่อนจึง ถือว่าวันสงกรานต์หนึ่งครั้งหนึ่งปีนะครับ เราก็จะทำการขนทรายเข้าวัดเพื่อกลับไปคืนวัดนะครับ จะได้ไม่มี บาปติดตัวนะครับ เขาถือว่าทรายที่อยู่ในวัดอาจจะติดรองเท้าเราออกมานะครับ นี่ฮะ เรามาถึงวัดแล้ว เราก็จะนำทรายที่เราตักมานะครับ มาทำเป็น กองเจดีย์เขาเรียกว่าเจดีย์ทรายนะครับ ซึ่งบรรยากาศนะครับ ผู้คนยังไม่เยอะนะครับ เพราะเรามาก่อนนะครับ ซึ่งคนอื่นๆเขาก็จะตามมาทีหลัง ซึ่งอาจจะรอให้เย็นกว่านี้นะครับ แต่ด้วยบรรยากาศต่างๆ และด้วยแสงไม่อำนวยนะครับ เราเลยมาตักก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นกองอำนวยการนะครับ น้องพุทราก็แวะไปทักทายมัคคทายกนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นไม้ค้ำสี เดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปต่อไปจะมาอธิบายนะครับ ว่าเขาไว้ทำอะไร และนี่คือกองทรายของหมู่บ้านนะครับ ที่เขาทำขึ้นมานะครับ ก็จะมีทุกคนเขาก็จะมากองทราย เอาทรายมากองรวมกันนะครับ แล้วเราก็จะมาเททรายทำเป็นเจดีย์ ซึ่งประเพณีนี้นะครับ หลายวัดเขาก็จะจัดกิจกรรม ก่อกองทรายแข่งกันนะครับ แต่ว่าที่เรามานี่ก็คือเป็นแบบบ้านๆนะครับ ก็คือขนทรายตามประเพณี ทั่วไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำอะไรต่อกับเจดีย์ตรงนี้ เพื่อนๆรอติดตามกันนะครับ เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ รอดู EP ต่อไปว่าประเพณี ในวันสงกรานต์เนี่ย วันรุ่งขึ้นเราจะทำอะไรกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพุทรากินและเที่ยวด้วยนะครับ บ๊ายบาย